ระวังเงินหาย Deepfake AI หลอกเนียนเหมือนจริง Deepfake AI การใช้ AI เพื่อสร้างวิดีโอ ภาพ และเสียงขึ้นมา ซึ่งรวม Deep Learning และ Fake เข้าด้วยกัน มีการป้อนข้อมูลจำนวนมาก แล้วประมวลผลออกมาเป็นคอนเทนต์ มิจฉาชีพจึงนำเทคโนโลยี Deepfake AI มาใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกลวงเหยื่อให้หลงเชื่อ โดยการปลอมแปลงทั้งเสียง ภาพ วิดีโอ ของบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วนำไปก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยี เทคโนโลยี Deepfake AI สามารถทำให้ภาพเคลื่อนไหวได้เสมือนจริง เช่น การขยับท่าทาง สรีระร่างกาย ทำให้เหยื่อหลงเชื่อได้ง่าย วิธีสังเกตและป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ สังเกตการขยับท่าทาง การขยับริมฝีปากจะไม่ตรงกับเสียงที่พูด สังเกตลักษณะใบหน้าที่ไม่ตรงกันจากการโดนสวมใบหน้า หรือความผิดปกติของใบหน้า เช่น